ครับวันนี้วันหยุดนะครับก็จะมาสอนเทคนิคการฝึกสุนัขนะครับซึ่งทุกคนสามารถ ทำได้นะครับถ้า มีความใส่ใจกับสุนัขนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู นะครับ เอาอันนี้ อ่านะครับอ่านี้เป็นชิสุแท้ทดสอบตัวนี้ก่อน นั่ง นั่งอ้วนนั่ง เห็นไหมครับบอกให้นั่งก็จะนั่งนะครับ อ่าต้องแสดงความรักให้เขานะครับ ว้าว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 นอนนอน ว้าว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  ว้าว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 นอนอ่าเห็นไหมครับ ง่ายๆก็จะเป็น พุดเดิ้ลนะครับ กับชิสุแท้นะครับตัวนี้อ่ะมา เอาใหม่ครับอ่ะนั่ง อ้วนนั่งเห็นไหมครับอ่ะนอน ว้าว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  ว้าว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 เห็นไหมครับเราจะนอนลงไป ครับอ่ะ อ่ะนั่งยืนอ่า นะครับก็จะเป็นการฝึกนะครับอ่ะนั่งนอน อ่านะครับบางที เราสั่งเร็วไปเห็นไหมครับนอน อ่า